พี่น้อง บ้านเพอเวอร์อยู่นี่ครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวไล่ขนาดเลยนี่ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็สภาพไปคลิปนะครับเนาะมื้อนี้ก็เริ่มเปิดคลิปกับช่องอ้ายเพิ่นครัวอีสานบ้านทุ่งครับผมนี่ครับอ้ายเพิ่นมามันเริ่มเปิดคลิปกัน
สวัสดีครับ
วันนี้อ้ายญี่ปุ่นเด้อวันนี้โอ้ย
หายหายหายแนมเห็นบ่สวัสดีค่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
มาไกลๆแน่เร็ว
ครับนี่มากับอ้ายเพิ่นนะครับอ้ายมาเยี่ยมเยียนนะครับเด้อ
มาเยี่ยมครับผม
ครับผม
มาเยี่ยมคนดอย
ครับผมไปเก็บเห็ดน้ำกันครับผม ผมเอาหมดทุกอย่างเลยผมนี่เอาเพชรเชื่อน้ำนี่ โอเคครับผม บ่ได้อันจุ่มเอาอันบานน้ำพี่น้องเนาะ อันบานนี่ก็เอาเพชรเชื่อได้อันแก่พี่น้องเอาเพชรเชื่อใกล้ๆกาแฟครับ โอ้เป็นงามขนาดครับผม เอาพอเอาอันนี้ให้หน่อย นี่ครับผม เอาตั้งสี่ก็เอาพี่น้องเอาไปเห็ดเชื้อมัน โอเคผม โอ้เป็นตาหักเป็นยังพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ครับดอกนี่ครับง่ายขนาดครับผมอันนี้มันถึกแดดครับผม มันถึกแดดเนาะ มันเริ่มออกขาวครับ อันนี้มันแก่แล้ว นี่เห็นบ่ อันนี้มันก็เอาไว้นี่นะพี่น้อง อันนี้จุ่มๆอยู่ครับผมแต่ว่ามันถึกแดดมันบ่ค่อยงามสีมันบ่สดครับ โอ้มันเปื่อยบ่พี่น้องเป็นยังไงวะโอ้แมงเจาะครับผมโอ้เสียดายของดิ โอเคครับผมบ่เอาดอก ไว้นี่แหละครับ นี่ครับจูบงามเลยครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอเคครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย ใหญ่ซ้ำจานเข่าพี่น้อง ดอกเดียวกินประมาณเด้อเป็นสิ เอาไปเฮ็ดเชื่อครับอันนี้มันแก่บ่หลาย อันนี้ก็แก่จังหน่อยพี่น้องเอาไปเห็ดเชื่อเนาะ เอาไปไว้มองไข่กาแฟพอนะครับผม เผื่อมันเกิดก็ต้องไปหาไก่พี่น้อง เห็ดไข่บ่ครับพี่น้อง บานเพเวอร์พี่น้อง โอ้ พี่น้องมาเจอเห็ดเผิงครับผม โอ้ยงามขนาดครับผม สีมัน เป็นรูปหัวใจตลอดเลยพี่น้อง รูป <laughs> หัวใจพี่น้องงามขนาดเลย เป็นอีกดอกหนึงข้างหลังพี่น้อง โอ้ย ป้าเขายังดี
เรื่อยๆเลยพี่น้อง
ขึ้นดูพุ่นนะ ใกล้กันหมดเลย
งาม
จุ่มหนึ่ง
เก็บไปเฮ็ดเชื่อครับผม เก็บไปเฮ็ดเชื่อเนาะ
เอาคนไปใส่ปลากาแฟแล้วไว้ แล้วมีปลากาแฟด้วยพี่น้องจักไร
จะเป็นแดงดี
กาแฟ
30 ไร่ครับผม
30 ไร่
เฮ็ดบ้าๆบอๆผู้เดียวนั่นแหละ
กาแฟ30 ไร่
เจ้าของสวนกาแฟแถมบ่มีเมียผม สนใจทักมาด้วยครับ
สนใจทักแชทเท่านั้น
ใจทักแชท เก็บแต่ดอกบาน
โอ้เสียดายอันนี้
ดอกจุ่มกันให้อ้ายว่าติ
มาเก็บเห็ดเชื่อครับผมนี่ก็ไปไว้ให้กาแฟมันใกล้ๆเวลาหามันจะง่าย
แม่น
นะครับ พี่น้องอันนี้ข้างนั้นก็เน่าพี่น้อง อันนี้ก็50 50บ่แก่แล้วพี่น้อง พอได้อยู่ กินได้เฮ็ดเชื่อได้ นี่ครับพี่น้อง บ้านเพอเวอร์อยู่
<laughs>
พี่น้องเอาไปเชื่อไปนี่ครับ เห็นยังไหม พี่น้อง อุ้ยเห็นนี่กินไปได้เด้อพี่น้องเด้อ กินแล้วตายแน่ๆเลย เห็นอย่างน้อนี่เนาะ อู้พี่น้องมึงเนี่ย เห็นยังครับผมเนี่ย อู้หลายกันนะพี่น้องเห็ดเบื่อดินี่ ไปแม่นให้กินนะมั่งนี่ อันนี้กินไปได้ไหวนี่
ใช่
นี่ผม โอ้ยใหญ่ขนาดนี้ผม นี่ อ่อนๆเลยนะครับนี่ก็กินได้ ครับผม
บ้านอยู่ไกลเลย
ครับ
ข้างล่างนี่
แมน นี่บ้านอยู่ข้างล่าง พี่น้องหลายขนาดเลยพี่น้อง ยุ่งหลายขนาดเนาะ อันนี้มันสีแดงตัวนี้ โอ้มีเนาะ อือหือพี่น้อง บ้านเพอเวอร์อยู่ นี่ครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยวไล่ขนาดเลยนี่ครับ ในของอายเพิ่นไอเชิญเนาะ
ครับ
ช่องห้วยสามบ้านทุ่งครับ
สองตา
สองตาเลยครับอันนี้ของผมครับ มีแต่ดอกบานครับไอเพชรเชื่อเนาะครับของผม
จ้า
ลายเลยมันขนาด
มาที่ไทยครับ
ครับผมมื้อนี้ก็ พี่นี่ก็ได้เฮ็ดซ้ำนี่เนาะมื้อนี้ก็มากับอ้ายเนาะอ้ายก็มาเยี่ยมเยียนอยู่นี่ครับวิถีชาวดอยเนาะจะได้ก็ฝากให้กำลังใจด้วยครับอีกติดตามEPต่อไปตื่นเต้นครับพี่น้องเนาะจะได้ให้เพิ่นบอกก่อนเนาะ
จ้ากะพอกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ก็มากับวิถีชาวดอยเนาะค่ะเพิ่นก็พามาเก็บเห็ดกอแดงค่ะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ